เกษตรยุคใหม่ฮอดทุ่งนาเลยเนาะรถ
ครับ เอาฮอดถึงที่เลยพี่น้อง
ยายตามหลุมเลยแม่นบ่พ่อใหญ่โชค
สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เรื่องนี้ก็จะมาปลูกนี่ครับ ต้นมะขามเทศนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ให้สาวเขียวเอาไปยายไว้ตามหลุมครับ ครับ เป็นต้นมะขามเทศเพชรโนนไทยครับ ปลูกไว้เพื่อเป็นพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงผักหวานนะนี่ครับพี่น้อง
รั้วผักหวานจ้าพี่น้อง
ครับ ในการปลูกผักหวานต้องมีพี่เลี้ยงก่อนครับ ปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อนเลย ครับ เอาไปไว้ตามจุดครับ ปลูกง่าย ติดง่ายครับ มะขามเทศ กับตอกหลักจังไหมพี่น้อง ครับ ยึดไว้ ครับ กะปลูกไว้เป็นตัวอย่างครับ ก็จะปลูกจักสองต้นครับพี่น้อง ถ้าถ่ายเบิดนี่โอ้ครับ โดนครับ ปลูกก็ปลูกง่ายครับ สำหรับต้นมะขามเทศนะครับ ติดง่าย ตัวนี้เป็นฟิล์มครับ ฟิล์มยืด เวลาต้นมะขามเทศใหญ่ ฟิล์มก็จะยืดออกนะครับ นะครับ แล้วแล้วครับ ต้นหนึ่ง ครับเป็นการมาร์กจุดไว้ก่อนครับ นั่นแหละโอเคนี่ครับง่ายๆครับ เอาวางเลยท่อบัดนี้ โอเค ครับเวลาปลูกจะได้ตรงครับพี่น้อง ครับบ่ขุดหลายดอกครับขุดซ้ำนี่แหละ เพราะว่าดินเป็นดินถมใหม่ ครับขุดง่าย เอาลงเลย เอาท่อว่างก่อน
เอาห้องได้เลย
เดี๋ยวก่อนให้ข่อยเอาลงก่อน ครับพี่น้อง พอดีบ่าวโชค รดน้ำมื้อเช้า ดินบ่ทันได้แห้งนี่ครับเรียบร้อย ได้บ่ เอาบ่ต้องยับเดี๋ยวข่อยสิยับเอง โอเค ถมเลย ครับง่ายๆครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้มันท่วมเบ้าจักหน่อยก็ได้แล้วครับ โอเคแล้ว ครับง่ายๆครับผมในการปลูก ถ่ายดูเห็นบ่ เบิ่งดู ตรวจสอบ ครับงามงามครับนี่ ทำไปบ่โดนครับ10 กว่ามื้อ ติดแล้วครับ ขามเทศนี่ติดง่าย ทนแรงพร้อมครับมะขามเทศทนแรง โอเคเรียบร้อย ย่างมาสาวเขียว ครับต่อไปพี่น้อง คือเกาปาด ต้นนี้งามครับ งามงาม ต้นบางใหญ่เลย คือเก่าครับมาจุดก่อน บ่าวโชคคือ พิถีพิถันแท้นะครับ คืออยากให้มันตรงครับพี่น้อง อยากให้เป็นแถวเป็นแนวครับ เวลาถ่ายคลิปเวลาเขาเบิ่งนะครับ เวลาเขามาเบิ่งมันก็ งามตาประมาณนั้น ถ้าเขาปลูกบ่เป็นแถวเป็นแนวมันก็ บ่เป็นระเบียบเนาะครับเนาะ ซอยเบิ่งซอยแยงเด้อปู่ย่า งามๆ บ่มีแมลง บ่มีศัตรูพืช ให้สำเร็จ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อย จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะปลูกต่อกับสาวเขียวให้แล้วนะครับ ปลูกแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับบ่ได้รองพื้นเลยครับพี่น้อง ปลูกแบบธรรมดาไปเลย มีหยังเฮาก็ค่อยใส่เอาครับ ปุ๋ยคอก อันดับแรกก็คือให้ติดก่อนล่ะครับ ครับขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สาวเขียวรับ <laughs> ครับพี่น้องครับกับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่น้องทุกคนครับเดี๋ยวสิปลูกต่อให้แล้วนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมพี่น้อง
จ้า
แม่นบ่ล่ะ ครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ